จริงครับ ถ้าเราออกกำลังกายผิดนะครับ ก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่ภูมิของเราจะตกนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่าย ป่วยง่ายด้วยนะครับ ในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์ภูมิคุ้มกันนะครับที่คอยปกป้องร่างกายนะครับ จากเชื้อโรคต่างๆ ที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศ และเข้ามาในร่างกายตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสนะครับ เชื้อโควิดนะครับ เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราต่างๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ป่วยนะครับ เพราะว่าเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ และต้องแข็งแรงตลอดเวลาด้วยนะครับ ถึงจะปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อและเจ็บป่วยได้นะครับ จะทำยังไงให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงได้ ก็ต้องผ่านการออกกำลังกายครับ แต่ถ้าออกกำลังกายผิดภูมิมีสิทธิ์ตกได้ แต่ถ้าออกกำลังกายถูกภูมิก็จะแข็งแรงนะครับ ซึ่งมีงานวิจัยยืนยันมาแล้วนะครับว่าการออกกำลังกายนะครับที่มีระดับความแรงปานกลางนะครับ โดยไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลย แค่ประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับ การว่ายน้ำนะครับ จะเต้นแอโรบิกเบาๆ หรือจะเป็นการปั่นจักรยานก็ได้นะครับ วิธีการเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับ หรือเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ ก็คือมีการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนะครับ ที่ระดับความหนักปานกลางเนี่ย โดยใน 1 สัปดาห์ใช้เวลารวมประมาณ 150 ถึง 300 นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะเสริมภูมิคุ้มกันของเราได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณไปวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะครับ เป็นเวลา 30 นาที แล้วคุณทำแบบนี้ 5 วันใน 1 สัปดาห์ 30 คูณ 5 ก็คือได้ 150 นาทีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อคุณแข็งแรงขึ้น คุณอยากเพิ่มระยะเวลานะครับ คุณสามารถวิ่งจ็อกกิ้งว่ายน้ำนะครับ หรือว่าเต้นแอโรบิกเบาๆ 60 นาทีนะครับ 5 วันต่อสัปดาห์ก็ได้ 300 นาทีต่อสัปดาห์แล้วนะครับ วิธีนี้ส่งเสริมภูมิแข็งแรงได้ยังไง มันจะช่วยให้การไหลเวียนเลือดในร่างกายดีขึ้นนะครับ ซึ่งระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยเขาก็จะส่งเซลล์ภูมิคุ้มกันไปทั่วทุกเนื้อเยื่อในร่างกายของเราเลย ซึ่งมีหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเซลล์เพชฌฆาต NK เซลล์ T เซลล์ B เซลล์ เซลล์ต่างๆ พวกนี้จะเป็นเสมือนการรวบรวมไพร่พลของทหารนะครับที่คอยปกป้องอาณาเขตก็คือร่างกายของเราจากเชื้อโรคร้ายนะครับ เรียกว่าเป็นการเตรียมภูมิให้พร้อมเมื่อไหร่ก็ตามที่เชื้อโรคเข้ามาปุ๊บ เหล่าทหารหาญเหล่านี้นะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะไปจัดการเชื้อโรคเลยทำให้เราไม่ป่วยง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายผิดนะครับ คุณก็มีสิทธิ์ที่ภูมิตก การออกกำลังกายผิดที่ทำให้ภูมิตกคืออะไร ก็คือการที่คุณออกกำลังกายหนักจนเกินไปและนานจนเกินไปนะครับ เช่น คุณไปวิ่งนะใช้แรงเยอะเลยนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหวันนี้ไม่ยอมแพ้จะวิ่งให้เต็มที่เลยนะ โดยที่คุณไม่เคยมีการเตรียมร่างกายมาก่อน เป็นเวลานานเกินไปเกิน 1 ชั่วโมงขึ้นไป เช่นแบบ 1 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้จะทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอนะครับแทนที่จะแข็งแรงเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อคุณออกกำลังกายหนักจนเกินไป จะเกิดกระบวนการอักเสบขึ้นในร่างกายครับ แล้วมีการเผาผลาญมากเกินไป ก็จะมีการสร้างสารพิษอนุมูลอิสระออกมามากเกินไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะไปส่งผลทำร้ายระบบเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราตกนะครับ ดังนั้นจำไว้นะครับว่าอยากมีภูมิที่แข็งแรง อย่าออกกำลังกายหนักและนานจนเกินไป ถ้าคุณไม่ได้ฝึกมาดีนะครับ ทีนี้สรุปว่าอยากมีภูมิดีต้องทำยังไง ออกกำลังกายระดับปานกลางนะครับ แบบ cardio ไม่เกิน 1 ชั่วโมงก็พอแล้ว ที่สำคัญครับจะต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะครับ กินผักผลไม้ให้ได้มากๆนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากออกกำลังกายหนักนะครับ สิ่งที่คุณจะชดเชยได้ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบ ที่สำคัญครับ ผักผลไม้คือสิ่งที่ไม่ควรขาด เพราะว่าเขาจะให้ antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่นะครับ จะมี antioxidant อยู่เยอะ จะช่วยฟื้นฟูภูมิของเราให้กลับมาแข็งแรงได้เร็วขึ้นครับ